เมนูวันหยุดสุดคลาสสิกจ้า วันนี้เราจะมาซอยจุ๊ จุ๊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 แซ่บๆ กินกันกับลุงกำนันนะคะ มาเลยจ้า เนื้องามๆ เครื่องในงามๆ นะคะ กับเชฟลุงกำนันเจ้าเก่าเลยจ้า แนวแซ่บแนวดิบแล้วแต่ผู้มักเด้อค่ะเด้อ บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ อันดับแรกลุงกำนันก็ซอยเนื้อซอยจุ๊ไว้ก่อนแล้วนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วก็มาเอาเพี้ยลงหม้อจ้า เนี่ยลูกสมุนนั่งมองตาแป๋วเลย แล้วก็เอาเพี้ยหรือว่าอุจจาระอ่อนของวัวนะคะ ไปขึ้นตั้งไฟให้เดือดเลยจ้า ลูกสาวลุงกำนันก็เฝ้าไม่ห่างเลยเด้อ <laughs> เพี้ยเดือดปุดๆ แบบนี้แล้วนะคะ ลุงกำนันบอกว่าเป็นการพาสเจอไรส์ฆ่าเชื้อนะคะ ก็มาเทลงถ้วยเลยจ้า เราจะทำน้ำจิ้มหรือว่าแจ่วเพี้ยกันนะคะ พริกป่น ข้าวคั่ว แล้วก็ผงเอลซ่าจ้ะ ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็ซอยผักนะจ๊ะ ต้นหอมผักชีว่าไป ซอยลงไปนะจ๊ะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ รสชาติของแจ่วก็จะขมๆ นัวๆ นะคะ แซ่บๆ เลย อ่ะ ลุงกำนัน <laughs> สาธิตวิธีการกินให้ เอาเครื่องในอะไรต่างๆ นานามาห่อกับเนื้อ แล้วก็ลงเอาไปจุ่ม เอาไปจิ้ม <laughs> ในแจ่วแบบนี้นะจ๊ะ ซอยจุ๊ก็จะเป็นวิถีการกินของคนอีสาน แต่ไม่ทุกคนนะคะ ไม่ทุกคนนะ บอกว่าไม่ทุกคนนะคะ ของแซ่บของนัวก็แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะเนาะ ใครไม่กินดิบก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ อ่ะ ตามด้วยผักแล้วก็บักพริกหน่วยเลย ตบท้ายด้วยน้ำบ๊วยดอง 10 ปีของแม่จ้า แก้คาวแก้กระหายในวันฝนตกเลยจ้ะ